ชีวิตคนเรานั้นมีครั้งเดียวที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้จะรวยล้นฟ้าหรือจนแค่ใจชี้ที่เราทำได้คือปฏิบัติและให้โลกนี้นั้นได้ประจักษ์จะให้กูมองทุกคนเป็นมิตรหรือให้กูมองเป็นปรปักษ์เพลงของกูนั้นมีสระหากพูดเล่นลอยเหมือนชื่อจังหวัดทำนองคำร้องและมีจังหวะคนที่เหยียดว่าเอื้อยเป็นแค่สวะทำไปเหอะสิ่งที่อยากทำอยากทำอะไรก็ทำไปขอแค่อย่าผิดกฎหมายบ้านเมืองหรือว่าทำให้เดือดร้อนใครถึงแม้มีอุปสรรคหรือมีปัญหาให้มาเดือดร้อนใจก็ตอกมาด้วยผลงานให้พวกที่เหยียดให้มันหนักหัวไปกูเชื่อว่ามึงทำได้มึงไม่ต้องไปมันหรอกต่างโลกถึงแม้ชีวิตคนเรามันจะมีเหมือนหรือจะต่างโคตรแต่ว่ามันก็ดีนะได้พบได้เจอผู้คนตั้งมากมายจงใช้ชีวิตให้คุ้มซะด้วยร่างกายจน
ครั้งเดียว ใบนี้ ไม่ได้ ปฏิบัติ ประจักษ์